หญ้าเทียมชนิดไหนเหมาะกับสนามฟุตบอล การเลือกหญ้าเทียมสำหรับสนามฟุตบอลนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น งบประมาณ ขนาดสนาม ความถี่ในการใช้งาน และมาตรฐานที่ต้องการให้ได้ แต่โดยทั่วไปหญ้าเทียมที่เหมาะสำหรับสนามฟุตบอลควรมีคุณสมบัติ ดังนี้ คุณสมบัติของหญ้าเทียมสำหรับสนามฟุตบอล ความทนทานต้องทนต่อการใช้งานที่หนักหน่วงจากการวิ่งเตะและสไลด์ของนักกีฬา ความยืดหยุ่นเมื่อถูกกดทับแล้วต้องคืนตัวได้ดี เพื่อให้การเล่นบอลเป็นไปอย่างราบรื่น การระบายน้ำต้องมีระบบระบายน้ำที่ดี เพื่อป้องกันน้ำขังและทำให้สนามลื่น ความปลอดภัยต้องมีความนุ่มนวลพอสมควร เพื่อลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของนักกีฬา ความสมจริงควรมีลักษณะคล้ายหญ้าจริง เพื่อให้การเล่นมีความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ ชนิดของหญ้าเทียมที่นิยมใช้ในสนามฟุตบอล หญ้าเทียมเส้นตรงเป็นชนิดที่พบเห็นได้ทั่วไป อาจมีความทนทานสูง แต่ความสมจริงอาจสู้ชนิดอื่นไม่ได้ หญ้าเทียมทรงเพชรใบเล็ก มีลักษณะคล้ายหญ้าจริงมากขึ้น ทำให้การเล่นมีความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ
ปัจจัยที่ควรพิจารณาในการเลือกหญ้าเทียม วัสดุหญ้าเทียมที่ผลิตจากวัสดุโพลีเอทิลีน PE มักมีความทนทานและยืดหยุ่นสูง ความหนาแน่นของเส้นใยหญ้าเทียมที่มีความหนาแน่นสูง จะมีความทนทานและให้ความรู้สึกที่แน่น ความสูงของเส้นใย ความสูงของเส้นใยจะส่งผลต่อความสมจริงและการเล่นบอล ระบบรองรับ ระบบรองรับใต้หญ้าเทียมมีผลต่อการระบายน้ำและความนุ่มนวลของสนาม มาตรฐาน หากต้องการจัดการแข่งขันในระดับสูง ควรเลือกหญ้าเทียมที่ผ่านมาตรฐาน FIFA คำแนะนำเพิ่มเติม เยี่ยมชมสนามที่ปูหญ้าเทียม เพื่อดูตัวอย่างและสัมผัสความแตกต่างของแต่ละชนิด สรุป การเลือกหญ้าเทียมสำหรับสนามฟุตบอล ควรพิจารณาถึงงบประมาณ ความต้องการ และคุณสมบัติของหญ้าเทียมแต่ละชนิดอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้สนามฟุตบอลที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับการใช้งาน